อืม เล่นอะไรดีเนี่ย อันนี้ดีกว่า โอ้ยไม่ไหวแฮะ โอ้ย หนัก
อะไรของเจ๊อะ
เอ้าน้องเจ๊ก็ฟิตหุ่นอยู่ไงไม่เห็นหรอ
เจ๊จะฟิตหุ่นไปทำอะไร
เอ้าเจ๊ก็จะฟิตหุ่นใส่บิกินี่ใส่วันพีซทูพีซเหมือนคนอื่นเขาไง
เจ๊นี่นะจะใส่บิกินี่
ก็ใช่ดิหุ่นดีๆแบบเจ๊ก็ต้องโชว์หน่อย
หรอโช
ใช่แล้วนี่มีอะไรเนี่ย
มีอะไรจะมาบอก
บอกอะไร
โอ้โหมานี่
บ้า มีด้วยเหรอ
มีดิ เปิดให้ดูเลย
เนี่ย เฮ้ยเกิดมาเจ๊ยังไม่เคยเห็นเลย
มันเพิ่งออกใหม่อ่ะ อยากลองไหม
อยากดิ
แล้วรออะไรอ่ะ ไปดิ
อ้าวแล้วชีต้าไปไหนเนี่ย
น่าจะอยู่ข้างนอกมั้งเจ๊
ถ้าจะใช้แผนเดิมอ่ะต้องมีชีต้าด้วยนะไม่งั้นไม่สำเร็จ
ไปหากัน ไงเจ๊
ชีต้าทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะเหรอ เสร็จพอดีเลย นี่ไง
โหหน้ากากใบตอง
มานั่งทำหน้ากากใบตองเนี่ยนะ
ใช่ ว่าจะไปถ่ายคลิปซะหน่อย นี่ แล้วมีอะไรกันเนี่ย
มีอะไรจะมาบอก
ใช่
มีอะไรอีกอะ
เอาหูมานี่
ฮะ มีด้วยเหรอ
มีดิซีซ่าเปิดให้ดูดิ
เฮ้ย มีจริงด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย
อยากลองไหม
อยากดิ อยากลอง
ถ้าอยากลองอ่ะก็ต้องใช้แผนเดิม
แต่แผนเดิมอ่ะเพิ่งใช้ไปเมื่อวานซื้อเองนะ
ก็เลยจะให้ทำไงอ่ะก็ไม่มีตังค์อ่ะ
เออไป
ไป
อ่ะใครจะไปก่อน
เดี๋ยวเฮียเปิดก่อนเลยเฮียเปิดแล้วอะตามกันด้วยนะ
ชิต้าไม่ได้จะไปต่อยใคร
เอ้าไม่ต่อยปวดมือเฉย เขาก่อนเลย
ไปน้องตามไปแอบดู
มีอะไรชิต้า
ไม่มีอะไรแม่ เฮ้ย จะหาเรื่องอะไรคุยกับแม่เนี่ย อ่า เข้าทางเลย โอ้ย
เอามาม่ามาทำไม หิวไง
ใช่หิวแม่ เออนี่แม่ เห็นมาม่านี่ปะ
ก็เห็นดิ ถืออยู่เนี่ยนึกว่าแม่ตาบอดไง
แม่นี่ก็กวนเนาะ
ก็มีบ้างอะทำไม เห็นแล้วทำไม
แม่ แม่รู้ไหม
ไม่รู้
โอ้แม่แม่จะกวนไปถึงไหนฟังก่อนดิ
ฟังไม่กวนแล้ว
โอเคงั้นหนูไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
ไอหยอกเล่น แหนที่เล่นด้วยบ้างทำเป็นมีอารมณ์
อะว่ามาสรุปแล้วทำไมมาม่า
นี่แม่รู้ไหมมันมีไอติมอะ ที่หน้าตาเหมือนเส้นมาม่าเปียบเลย
ไอติมบ้าบออะไรมีเส้นเหมือนมาม่า
จริงมีจริงแม่ไม่เคยเห็นนะดิ
ก็ไม่เคยเห็นเลยดิไอติมที่ไหนเขาจะทำเส้นเหมือนมาม่า
แม่จะเคยเห็นได้ยังไงก็เพราะว่ามันเพิ่งจะออกมาใหม่ตัวเส้นเนี่ยมันจะเหมือนราเมงและในซองมันก็จะมีเครื่องปรุงเทเทเทถือกิน นึกแล้วฟิน
รอแล้วไอที่พูดมาเคยกินแล้ววะ
เอ้ย ยังเลยแม่หนูก็แค่มาบอกไงว่าแบบมันมีของใหม่อ่ะ ปรับไปละ เอ้ย ลืม
มีด้วยเหรอ ไอติมเส้นมาม่า บ้าไปแล้วใครจะมาทำ
ตอนเนี้ยแม่อยากรู้อยากเห็นแล้วใครไปต่อ
น้องไปแพ็คคู่เลยไหม
ไปเด้
หรือว่ามันอาจจะมีจริงก็ได้นะเพราะว่า ไอติมเป็ดยังมีเลย สมัยเนี้ยชอบทำอะไรแปลกๆให้คนกิน
ไปน้อง เฮ้ยน้องเห็นแล้วใช่ปะที่มันออกมาใหม่อ่ะ
เห็นดิโคตรเหมือนอ่ะ
อะไรหรอเหมือน อะไรหรอ
ก็เดลี่ควีนหรือแม่เขาออกไอติมมาใหม่
ใช่ไอติมราเมงอร่อยมาก
ฮะอร่อยมากเคยกินแล้วหรอ
ฮะ อ๋อแม่ก็คิดไปก่อนไงเผื่อมันอร่อยจริง
แล้วแม่รู้จักเหรอ
อืม
ไม่รู้หรอกแต่เมื่อกี้ชีต้ามาพูดให้ฟังทีหนึ่งแล้วว่ามีไอติมเส้นราเมง
เออแม่ แม่รู้หรือเปล่าว่าตัวไอติมอ่ะเขาทำเหมือนมากเลยนะมันมีเส้นเหมือนราเมงมีผงมีพริกเผาแล้วเวลากินนะก็โรยผงไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่พริกเผาเหมือนราเมงจริงๆเลยแม่แล้วพอกิน่เข้าไปนะ
ใช
เดี๋ยว ไอ้ที่สาธยายมาเนี่ยเคยเห็นแล้ววะ
โธ่แม่นี่แม่ดูถูกเด็ก Gen Z กับ Gen Alpha มากเกินไปแล้วนะพวกเราอะไวต่อข่าวสารบ้านเมืองมากเลยนะรู้เปล่าน้องโชว์ของ
อุ้ย จริงด้วยแฮะยังกระซองมาม่า โอ้โห ไอติมราเมงและต่อไปไม่ต้องมีไอติมชาบูเหรอ
อนาคตก็อาจจะมีก็ได้นะแม่แต่ตอนเนี้ยแม่ไม่อยากลองเหรอ
แม่ต้องลองนะเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เมื่อวานซืนเพิ่งจะกินโอริโอโค้กไปวันนี้จะเอาไอติมราเมงอีกแล้วเหรอ
แล้วแม่ไม่อยากจะลองเหรอ
ใช่ช้าหมดอดนะแม่ตอนเนี้ยมันกำลังดัง
เออนั่นดิเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง จัดไป ไอติมราเมง นี่ได้มาแล้วเกือบไม่ได้แน่เหลือ2อันสุดท้าย
เฮ้ยสองครั้งเลยอ่ะดูดิ มาลองกันดีกว่าเดี๋ยวมันละลาย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรของเราเนี่ยไหนบอกว่าจะไปกินมาม่าไง
อ๋อก็พอดีเจ๊กับน้องบอกหนูว่าแม่ไปซื้อมาม่านี้มาหนูเลยอยากลองอะดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ เออมาลองเร็วเดี๋ยวมันละลาย
ไหนแม่เอามาเทียบกันหน่อย
เฮ้ยเหมือนราเมงจริงๆเลยอะ
มาลองชิมกันแม่อยากรู้แล้วว่ารสชาติอ่ะมันจะเป็นยังไง
เฮ้ยยังเหมือนอะทุกคนคะทุกคนคิดว่าเหมือนเส้นราเมงไหมคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ มากินกัน
นั่นมันเครื่องปรุงจริงๆเลยนี่นา
อืมใช่
แล้วมันจะเข้ากันเหรอ
อืม นี่มันเครื่องปรุงจริงๆเลยนี่นะ เข้าหรือไม่เข้าอ่ะต้องลองชิมกันแล้วทุกคนคะมาลองชิมกันค่ะ อือหือ
อืม
ไอติมอร่อยแฮะ
อือหือ เพราะว่า รสชาติมันแบบแปลกๆอ่ะ
อืมมันแปลกแต่มันก็อร่อยนะ
แต่น้องว่าไอติมอร่อยนะ
แม่ว่าก็อร่อยดีนะ อยากรู้ใช่ไหมว่าไอติมราเมงกับผงมาม่ากินรวมกันรสชาติมันจะเป็นยังไงถ้าอยากรู้อะไปลองชิมกันนะคะ
แต่มันก็อร่อยนะ
อืม
อืม
อืม ไปลองหาซื้อมาชิมกันดูนะคะ
ใช่ครับ